สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มแสนอร่อยเลยนะครับ เครื่องดื่มดีมีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือ แอนลีนมอฟแม็กรสช็อกโกแลต นี่นะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเล็กทั้งหมด3ซอง แต่ละซองน้ำหนัก35กรัมนะครับ ซื้อมาในราคา49บาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง นมผงขาดมันเนย นมผงจากนิวซีแลนด์ น้ำตาลซูโครส ผงโกโก้ วิตามินและเกลือแร่รวม แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ คอลลาเจนจากปลานะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทฟอนเทียนาแบรนด์ประเทศไทยจำกัดนะครับ เครื่องดื่มแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงร้อนให้ดูเลยนะครับ ผงแอนลีน1ซอง35กรัมนะครับ น้ำอุ่น150 ml คนให้เข้ากันนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ข้อดีของแอนลีนช็อกโกแลตนะครับ มีแคลเซียมสูง มีโปรตีนสูง ผสมคอลลาเจน ดีต่อกระดูก ข้อต่อและกล้ามเนื้อนะครับ โอเคนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ